มานอนนี่ได้ไง กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยฮะ ผู้ใดไปเขียนหน้า ผู้ใดไปเขียนหน้ายายชมพู่ อ้าวเขียนว่าไงนี่ ชมพูแสงจันทร์ Channel Welcome to ชมพูแสงจันทร์ Channel ว่าซั่น ผู้ใดไปเป็นบ้าเขียนหน้ายายชมพู่ปฏิเธอบนพระใหญ่บ่ กำลังหลับแซบแซบอยู่หิวข้าว หิวข้าว เฮ็ดหยังกินดี มันมีความคิด สิเปิดเบิ่งคลิปยายชมพู่ก็ได้ เพื่อมีหยัง กินดีๆแซ่บๆ